สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเกษตรผู้ที่รักในการ ในการเลี้ยงปลาครับหรือว่าเลี้ยงหอยนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างโครงกระชังครับ สร้างโครงกระชังในการเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงหอยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นขนาด สองคูณสามเมตร นะครับของกระชังนะครับโครงกระชังนะครับสูงห้าสิบเซนนะครับ นี่ครับให้ดูตัวอย่างครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับในการเตรียมในการสร้างโครงกระชังนะครับเดี๋ยว จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับในการเตรียมอุปกรณ์ก็ใช้เป็นท่อ PVC ขนาดหกหุ่นนะครับ ขนาดหกหุ่น ก็มี ขนาด ใช้เป็นท่อนนะครับสามเมตรก็จำนวนสี่ท่อนนะครับแล้วก็ขนาดสองเมตรจำนวนสี่ท่อนเหมือนกันนะครับ ก็ขนาดห้าสิบเซนจำนวนแปดท่อนนะครับเอามานี่นี่เป็นโครง ในแนวตั้งนะครับแล้วก็ข้อต่องอแปดตัวนะครับหกหุ่นแล้วก็สามทางสิบหกตัวนะครับ กาวน้ำหนึ่งกระป๋อง แล้วก็กระชังเลี้ยงปลาสองคูณสามนะครับ สำหรับการขึ้นโครงนะครับเราก็จะขึ้นตามรูปนะครับแล้วก็ใช้ในการตัดหัวท้ายนะครับสำหรับ ช่วงสองเมตรข้างบนนะครับเราตัดหัวท้ายแล้วก็ข้อต่อข้อต่องอลงไปนะครับ ครับแล้วก็ต่อขึ้นตามรูปอันนี้คือกระชังมันสูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็เราขึ้น จากแนวระดับน้ำขึ้นมา บนกระชังประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็สามารถเลี้ยงปลาได้ครับนะครับกระชังแบบนี้ครับสามารถเลี้ยงปลาได้ครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนก็ไปสามารถไปดัดแปลงนะครับสร้างโครงกระชังเป็นของตัวเองได้ครับแบบนี้มันง่ายกว่านะครับก็ใช้กระติกนะครับกระติกหรือว่ากันร้อนน้ำนะครับประมาณหกตัวครับในการ ทำทุ่นลอยนะครับ อันนี้ผม ที่ผมทดลองนี่คือใช้เลี้ยงหอยนะครับ ก็ปล่อยข้างล่างลงไปประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับ ในของกระชังนะครับ ขึ้นมาข้างบนห้าสิบเซนครับประมาณเมตรเมตรยี่สิบนะครับ โอเคครับผม อันนี้เป็นของกระชังของผมเองครับ นี่ตอนทำ ขึ้นโครงไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนนี้ ก็ทำเองถ่ายเองไม่ได้ครับเราเลยต้องถ่ายแบบนี้นะครับ โอเคครับผมใคร อยากจะทำกระชังครับไปสามารถไปดัดแปลง ทำขึ้นโครงเองได้นะครับ ครับสวัสดีครับ